ตอนนี้เนี่ยทั่วโลกกำลังเกิดการลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐาน AI ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะ แต่ว่ามันมีเรื่องน่าแปลกอยู่อย่างหนึ่ง คือทำไมการทุ่มเงินมหาศาลขนาดนี้ ถึงไม่ทำให้ตลาดเกิดภาวะฟองสบู่เหมือนที่เคยเป็นมาในอดีตล่ะ นี่แหละคือปรากฏการณ์ AI Paradox ที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้
นี่แหละคือคำถามสำคัญเลย ถึงแม้ว่าบริษัทยักษ์ใหญ่เทคโนโลยี จะทุ่มงบลงทุน หรือที่เรียกว่า CapEx กันแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ค่า PE ratio ซึ่งเป็นตัวชี้วัดว่าตลาดหุ้นถูกหรือแพง กลับนิ่งสนิท เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ถ้าจะให้ตอบแบบฟันธงเลยนะก็คือ ภาพที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้น่ะมันไม่เหมือนกับภาวะฟองสบู่เลยแม้แต่นิดเดียว และในวันนี้เราจะมาเจาะลึกดูหลักฐานที่มายืนยันเรื่องนี้กัน
แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้ครั้งนี้มันแตกต่างจากฟองสบู่ครั้งก่อนๆคำตอบทั้งหมดมันซ่อนอยู่ในคำสั้นๆคำนี้กำไรที่เกิดขึ้นจริง
ลองมาดูความแตกต่างที่มันชัดมากๆกันนะ ในยุคฟองสบู่ครั้งก่อนๆเนี่ยราคาหุ้นมันจะวิ่งแซงกำไรไปไกลลิบเลย เพราะมันเกิดจากการเก็งกำไรในอนาคตล้วนๆ แต่ในรอบของ AI ตอนนี้ที่น่าสนใจก็คือกำไรจริง ๆ และกระแสเงินสดจริง ๆ มันโตขึ้นมาทันทีเพื่อรองรับราคาหุ้นนั้นเลย
รากฐานของวัฏจักร AI ทั้งหมดเนี่ยมันตั้งอยู่บน 3 เสาหลักนี้เลยค่ะ คือมีรายได้จริง มีกำไรจริง แล้วก็มีกระแสเงินสดจริง ๆ และที่มันสุดยอดไปกว่านั้นก็คือกำไรที่มาจากบริษัทหลักๆ 6 แห่ง มันเติบโตเร็วพอๆกับเงินลงทุนที่พวกเขาทุ่มลงไปเลยค่ะ
แล้วใครกันล่ะ คือ 6 บริษัทที่เป็นหัวหอกขับเคลื่อนเรื่องนี้อยู่ เรามาทำความรู้จักพวกเขาทีละบริษัทกันเลยดีกว่า
เรามาลองไล่ดูบทบาทของแต่ละเจ้ากันนะ NVIDIA ก็คือผู้สร้างเครื่องจักรสำหรับ AI ส่วน Broadcom ทำหน้าที่เหมือนผู้ควบคุมท่อส่งข้อมูล ในขณะที่ Amazon Microsoft แล้วก็ Google เป็นเหมือนแพลตฟอร์มคลาวด์ขนาดใหญ่ให้ AI มาอาศัยอยู่ และสุดท้ายคือ Meta ที่เป็นผู้ใช้ AI ในแอปพลิเคชันโดยตรงเลย ซึ่งแต่ละบริษัทมีบทบาทสำคัญและเกี่ยวโยงกันหมดเลย
โอเค เรามาเริ่มจากจุดที่สำคัญที่สุดกันก่อนเลย เหมือนกับเรากำลังจะเข้าไปดูในห้องเครื่องของ AI กันเลย นั่นก็คือ 2 บริษัทที่สร้างฮาร์ดแวร์และระบบเครือข่ายทั้งหมด
โอ้โห ดูตัวเลขนี่สิมากกว่า 80%นี่คือส่วนแบ่งการตลาดชิป AI ของ NVIDIA ในปัจจุบัน พูดง่ายๆก็คือ พวกเขาเป็นคนขายเครื่องจักรสำหรับผลิต AI นั่นหมายความว่าไม่ว่าบริษัทไหนจะลงทุนสร้าง AI กี่ดอลลาร์ก็ตาม จะต้องมีส่วนแบ่งไหลไปเข้ากระเป๋าของ NVIDIA อยู่เสมอ
ต่อมาก็คือ Broadcom หรือที่เขาเรียกกันว่าเป็นผู้ชนะแบบเงียบๆ ทำไมล่ะ เพราะว่าพวกเขาสร้างสวิตช์เครือข่ายความเร็วสูงที่จำเป็นมากๆสำหรับศูนย์ข้อมูล AI คือถ้าไม่มีของ Broadcom เนี่ย ระบบ AI ทั้งหมดก็ทำงานเชื่อมกันไม่ได้ ความต้องการชิ้นส่วนของ Broadcom เลยโตตามยอดขาย GPU ไปแบบตรงๆ ทำให้ฮาร์ดแวร์ของพวกเขาเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ พอเราเห็นภาพฝั่งฮาร์ดแวร์แล้วเนี่ย ทีนี้เราขยับขึ้นมาดูชั้นบนกันบ้าง นั่นก็คือเหล่าบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านคลาวด์ที่เป็นทั้งคนลงทุน และก็ได้กำไรจากโครงสร้างพื้นฐาน และแอปพลิเคชัน AI ไปพร้อมๆกัน Amazon นี่น่าสนใจมากๆเลยนะ เพราะว่าเขาได้ประโยชน์จาก AI แบบ 2 เด้งเลย เด้งแรกคือยอดขายจากบริการ Cloud AWS ที่กลับมาโตระเบิดอีกครั้ง เพราะบริษัทต่างๆ ก็แห่กันมาใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อเทรน AI ส่วนเด้งที่ 2 คือเขาเอา AI มาใช้ลดต้นทุนภายในของตัวเองทำให้ระบบโลจิสติกส์และการจัดการคลังสินค้าเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย ส่วน Microsoft กับ Google เนี่ยเขากำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก คือการเอา AI ไปฝังอยู่ในทุกอย่างที่เขามีอยู่แล้ว อย่าง Microsoft ก็เอา AI ไปใส่ในโปรแกรมทั้งหมดผ่าน Copilot และ Azure AI ส่วน Google ก็ใช้ AI มาเสริมความแกร่งให้ผลิตภัณฑ์ที่ทำเงินมหาศาลอยู่แล้วอย่าง Search YouTube และ Google Cloud และถ้าอยากจะเห็นตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลยนะ ว่าเงินลงทุนใน AI มันเปลี่ยนเป็นกำไรได้เร็วแค่ไหน ต้องดูที่ Meta เลย พวกเขาใช้ AI มาปรับปรุงโมเดลโฆษณาของตัวเอง จนมีประสิทธิภาพสูงสุดในรอบ 10 ปีเลยทีเดียว คือแทบจะเปลี่ยนทุกเม็ดเงินที่ลงทุนไป ให้กลายเป็นรายได้และกำไรกลับคืนมาในทันที เอาล่ะพอเราเห็นภาพรวมของทั้ง 6 บริษัทนี้แล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาที่เราจะกลับไปตอบคำถามแรกสุดที่เราสงสัยกันแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้เนี่ย มันไม่ใช่ภาวะฟองสบู่ แต่เราควรจะเรียกมันว่า วัฏจักรแห่งนวัตกรรมมากกว่า มันคือช่วงเวลาที่เทคโนโลยีก้าวกระโดดไปข้างหน้า โดยที่การเติบโตของตลาดเนี่ย มันถูกค้ำจุนด้วยกำไรและกระแสเงินสดที่เกิดขึ้นจริง จับต้องได้และวัดผลได้ทันที ซึ่งมันต่างจากฟองสบู่ที่ขับเคลื่อนด้วยกระแสความคาดหวังที่เกินจริงไปมาก ภาพนี้คือคำตอบของทุกอย่างเลย จะเห็นว่าที่เป็นเงินลงทุน AI ที่ดูมหาศาลเนี่ย มันถูกถ่วงดุล ซึ่งก็คือกำไรที่เติบโตขึ้นมาในระดับที่ใกล้เคียงกันอย่างไม่น่าเชื่อ นี่แหละคือสมดุลที่ทำให้ค่า PE ของตลาดยังคงนิ่งอยู่ได้ ตลาดมันไม่ได้ร้อนแรงจนเกินไป ก็เพราะว่ากำไรจริงๆ มันโตขึ้นมาทันการลงทุนนั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่อยากจะให้เห็นภาพตรงกัน ก็คือเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เทรนด์ในตลาดหุ้นที่มาแล้วก็ไปนะ แต่มันคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจขึ้นมาใหม่ทั้งระบบเลย และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ ในเมื่อนี่คือโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นจริง ๆ เราเตรียมตัวพร้อมสำหรับมันแล้วหรือยัง